ก่อนจะเข้าไปรับชมคลิปนี้กัน ก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe และปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้านข้างตรงนี้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก Mobilelooper ครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Mobilelooper ทุกท่านกลับมาพบกับผมนัทโยกคนเดิมกับรายการแนะนำ 10 เกมมือถือน่าเล่นประจำเดือนมิถุนายน 2560 ครับผมและในเดือนนี้ก็มีเกมสนุกๆมากมาย มีเกมฟอร์มยักษ์ที่พลาดไม่ได้ด้วยครับ ส่วนจะมีเกมอะไรบ้าง จะน่าเล่นแค่ไหน ตามไปดูกันเลย เปิดประเดิมเกมแรกกับเกมแนว MMORPG บนมือถือฟอร์มยักษ์ของปีนี้เลยก็ว่าได้กับเกมที่มีชื่อว่า Line Age 2 Revolution ตอนนี้บอกเลยว่าติดกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยครับผม ด้วยความที่มาพร้อมกับภาพกราฟิกที่สวยงามอลังการ แล้วก็มาพร้อมกับภาษาไทยแบบเต็มรูปแบบ มีทั้งเสียงพากย์ภาษาไทย และรายละเอียดตัวเกมที่เป็นภาษาไทยทั้งหมดแบบครบถ้วนเลยนะครับผม ใครสนใจก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันได้แล้วทั้ง Android และ iOS แต่ว่าเกมนี้กินสเปคพอสมควรเลย ถ้าเครื่องไม่แรงนี่อาจจะต้องปรับกราฟิกต่ำๆหน่อยนะครับต่อมาเกมที่ 2 ก็คือเกม Gunbound M ครับผม เกมแนว shooting ในตำนานที่แต่ก่อนโด่งดังมากบน PC ได้กลับมาอีกครั้งบนมือถือแล้ว โดยจะถูกลดสเกลลงมาเยอะพอสมควร แต่โดยรวมแล้วก็ถือว่ายังสนุก ชวนให้นึกถึงบรรยากาศเก่าๆได้ดีทีเดียวครับผมต่อมาเกมที่ 3 ครับ จะมีชื่อเกมว่า Bit Heroes เป็นเกมแนว RPG ภาพกราฟิกแบบ 8 บิตครับ โดยผู้เล่นจะต้องพัฒนาตัวละครและสัตว์ประหลาดเพื่อไปตะลุย dungeon ครับ โดยสัตว์ประหลาดเนี่ยก็สามารถหาจับได้จาก dungeon นั่นแหละครับ รวมไปถึงสามารถมา EVO รวมร่างมันได้ด้วย บอกเลยว่าเกมนี้มันโคตรๆครับ แล้วก็ค่อนข้างยากด้วย อาจจะหัวร้อนได้ แต่ถ้าสนใจอยากลองก็ดาวน์โหลดได้แล้วทั้ง Android และ iOS ครับผมต่อมาเกมที่ 4 เลยนะครับ กับเกม Empire of Angels หรือ EOA อาณาจักรนางฟ้านั่นเองครับผม ตัวเกมก็จะเป็นแนว Action RPG ที่จะมีตัวละครหลักเป็นสาวๆ น่ารักทั้งหมดเลย ภาพมาเป็นแบบว่าหัวโตตัวเล็กน่ารักครับผม ก็จะมีตัวละครให้เลือกเล่นมากมายหลากหลาย skill แต่ว่ากว่าจะได้ตัวที่ถูกใจนี่เราอาจจะต้องเปย์กันหนักนะครับ เพราะว่าเราต้องสุ่มมาจากกาชานั่นเองครับผม มาต่อกันที่เกมที่ 5 กันเลยครับ เอาใจคอบอลกับเกม PES 2017 Mobile หรือ Pro Evolution Soccer นั่นเองครับ หรือที่เราเรียกกันง่ายๆคือ Winning นั่นแหละ Winning บนมือถือครับ โดยในภาคนี้ก็จะมาพร้อมกับภาพกราฟิกที่สวยงามสมจริงมากขึ้นครับ นักเตะก็จะหน้าเหมือนตัวจริงมากขึ้น โดยรวมผมลองเล่นแล้วถือว่าแจ่มเลยครับ เล่นเพลินๆฆ่าเวลาได้ดีมาก ใครสนใจก็สามารถดาวน์โหลดได้แล้วทั้ง Android และ iOS ครับผม ออกมาถึงเกมที่ 6 แล้วนะครับ กับเกมที่มีชื่อว่า Boxing Angel นางฟ้าหมัดดุ เป็นเกมต่อยมวยที่ดึงดูดหนุ่มๆได้เป็นอย่างดีนะครับ ด้วยการเอาสาวโมเอะมาต่อยกัน แถมไม่รู้ต่อยกันที่ท่าไหนเสื้อผ้าถึงได้ขาดกระจุยกระจายขนาดนั้นนะ
あなたもコーチの指導を受けてらっしゃるの？
เอาจริงๆแล้วถึงมันไม่มีเรื่องเสื้อผ้าหรือเรื่องเด้งๆอะไรพวกเนี้ย
ほな、やらせてもらうで。
มันก็เป็นเกมที่สนุกนะ อยากให้ลองครับ ลองดาวน์โหลดมากันดูครับ
ボクシングエンジェル。
ต่อมาเกมที่ 7 ครับ จะมีชื่อเกมว่า DEAD PLAGUE Zombie Outbreak ครับ เป็นเกมแนวยิงซอมบี้จากมุมมองด้านบนที่ผู้เล่นจะต้องทำภารกิจและต่อสู้เอาตัวรอดจากฝูงซอมบี้ไปให้ได้ ใครสนใจอยากล่าซอมบี้ยิงกระจุยกระจายก็ดาวน์โหลดได้แล้วทั้ง Android และ iOS ครับผม ต่อมาเกมที่ 8 ครับ จะมีชื่อเกมว่า Soul Warrior Fight Adventure อันนี้จะเป็นเกมแนว Action RPG มุมมองด้านข้างที่มาพร้อมกับตัวละครน่ารักน่ารักครับ อารมณ์คล้ายๆกับ Maple Story เลย ใช้ skill ที่อลังการเต็มฉากเลย ถ้าดูตัวอย่างตามที่เห็นที่แล้วสนใจก็สามารถดาวน์โหลดฟรีได้ทั้ง Android และ iOS เลยครับผม และเกมที่ 9 ของวันนี้นะครับ ก็จะมีชื่อเกมว่า Dragon Revolt อันนี้ก็จะเป็นเกมแนว MMORPG ที่มาพร้อมกับภาพกราฟิกสวยงามอีกแล้ว เนื้อเรื่องก็สนุกครับ เป็นแนวแฟนตาซีหน่อยๆ มีตัวละครให้เลือกเล่นได้ถึง 6 เผ่าเลย แถมแต่ละเผ่านี่แยกย่อยไปเล่นได้หลายอาชีพอีกนะครับ ใครที่เบื่อจาก Lineage เกมนี้ก็เป็นทางเลือกที่น่าสนใจครับ ลองโหลดมาเล่นกันดูได้ฮะ และสำหรับเกมสุดท้ายครับ ใครที่ชอบเกมแนวเอาตัวรอดแนว Survival หรือประมาณแบบดูแรนโก้พลาดไม่ได้กับเกมนี้เลยครับ กับเกม Last Day on Earth ครับ โดยผู้เล่นจะต้องเอาชีวิตรอดจากเหล่าซอมบี้ที่บุกยึดโลก เราต้องทำทุกอย่างเองตั้งแต่สร้างบ้าน หาอาหาร หาเสบียง หาวัตถุดิบ รวมไปถึงการสร้างอาวุธอะไรพวกนี้นะครับ เพื่อเอามาต่อสู้กับเหล่าซอมบี้ ซึ่งมีหลากหลายสายพันธุ์มากๆ และบอสเกมนี้ก็โหดมากๆด้วยเช่นกันครับ ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ผมอยากแนะนำให้เพื่อนๆได้ลองเล่น ใครที่สนใจตอนนี้มีให้ดาวน์โหลดแล้วทั้ง Android และ iOS เลยครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 10 เกมมือถือน่าเล่นประจำเดือนมิถุนายน 2560 ที่ผมได้สรรหามาให้เพื่อนๆได้รับชมกันครับ ชอบเกมไหนก็สามารถดาวน์โหลดได้แล้ว ผมจะทิ้งลิงก์และชื่อเกมเอาไว้ใต้คำอธิบายวิดีโอนี้นะครับ สุดท้ายนี้ถ้าดูแล้วชอบใจเพื่อนๆชอบคลิปของผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe พร้อมกับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย เวลามีคลิปรีวิวเกมใหม่ๆ หรือคลิปอะไรใหม่ๆจาก Channel Mobilelooper เพื่อนๆจะได้รับชมก่อนใครครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่เดือนหน้า สวัสดีครับ